ฮัลโหลทำอะไรกัน ทำอะไรกันเตะฮุจิอยู่ไหน
รับซ่อมสาววายฮะ รับซ่อมสาววาย
ใช่ไหม
รับซ่อมสาววายฮะ
ถามสาววายสักคำหรือยังว่าผู้ชายอย่างนี้
รับซ่อมสาววายฮะ
<laughs> สามารถอยู่ในสต็อกได้หรือเปล่า
รับซ่อมสาววายฮะ
ซ่อมทำไมเขาไม่ได้ผิดปกติ
รับซ่อมฮะ
<laughs> อะไร โอ้ยอะไรอะ
อ้าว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 
อะไรอะ
โอ้หอยสุกแล้ว
หอย นี่คือหอยอะไร
นี่คือหอยวาย
หอยวายมีที่ไหนเรา <laughs> เออไปเรื่อย
โอ้ยร้อนอ่ะ
หอยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
นี่คือหอยเชลล์
หอยเชลล์
หอยเชลล์
กินแล้วจะเป็นยังไง
กินแล้วจะเลิกเป็นสาววาย
ไม่ใช่ <laughs> งั้นต้องรีบกิน หวัดดีสวย อ่ะงง
สวัสดีได้ลูกสวัสดีได้ลูกสวัสดีห้าดิสวัสดีห้าดิ
หวัดดีสิ งงเบยไปดีกว่า